ไม่น่าคิด reload แป๊บ
อุ้ยตัวนึงตะ
นี่ตัวนึงตัวนึง
แป๊บนึงแป๊บนึง reload แป๊บ
ดาวตัวนึงหน้าเราตะ นี่นี่นี่ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง ChakkyB นะครับอยู่เกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับซีซั่นหนึ่งนี้เนาะ <laughs> ก็คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการแต่งปืน TAQ-V ที่คิดใช้นะครับ จะเป็นแบบนี้เลย muzzle จะเป็นตัวนี้นะครับจะช่วยใน Recoil Control แนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับตัวนี้นั่นเองนะครับแต่ถ้าไม่ใส่ตัวนี้คิดแนะนำตัวนี้นะสองตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะช่วย recoil แนวนอนนะครับผมส่วนแนวตั้งเราก็คุมเองได้เนาะ แนะนำสองตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ที่จะจูนไว้ประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ คิดจะจูนไว้ค่าจูนคิดจะเคยลงไปในคลิป short ในช่องแล้วนะครับก็ไปตามดูจากตรงนั้นก็ได้นะครับผมค่าจูนสำหรับ muzzle ตัวนี้นะ โอเคชิ้นต่อไปเป็น Under Barrel ครับ X-Tap Ripper ตัวเดิมห้าหก ตัวยอดฮิตนั่นเองนะครับ <laughs> จูนประมาณนี้ครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปจะเป็น High Velocity นะครับกระสุนกระสุนกระถุนว่ะกระสุนเดินทางเร็วนะครับผม จูนประมาณนี้เนาะ ก็คิดไม่ได้จูนระยะ damage ไปนะครับผมเพราะปืนนี้มันแรงอยู่แล้วเนาะคิดจูนพวก recoil ให้มันยิงง่ายๆไว้ก่อนดีกว่าเพราะปืนนี้มันค่อนข้างค่อนข้างดีดเนาะดีดหนักเลยปืนนี้ ชิ้นต่อไปเป็นแม็กห้าสิบนัดนะครับอันนี้ แล้วก็ optic จะเป็นตัวนี้ครับ เอ็ม โอ พี วี สี่ นั่นเองนะครับตัวยอดฮิต <laughs> จูนประมาณนี้ครับ ก็ คลิปนี้นะครับคิดตัดมาจาก live stream นะครับผมที่คิด live stream บน Twitch ที วี นะแล้วก็ ใ<laughs> ครอยากดูตอนคิด live stream ก็ไปติดตามที่ Twitch ที วี ได้นะครับผม ภาพมันอาจจะมีอาการแบบไม่ชัดภาพแตกๆนิดนึงนะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไม่ได้เป็นคลิปอัดที่คิดทำเหมือนหลายๆคลิปนะครับผม แล้วก็ คลิปนี้คิดน่าจะลงตอนเย็นของวันที่สิบห้านะครับผมคืนของวันที่สิบห้าก็คือวันที่สิบหกก็จะเป็นซีซั่นสองแล้วนะครับก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของซีซั่นแรกนั่นเองนะครับผมไม่รู้ซีซั่นสอง TAQ-V จะเป็นยังไงเนาะ แต่ก็คิดว่าการแต่งก็ไม่ต่างจากประมาณนี้แหละคิดว่านะ ก็ คลิปนี้ TAQ-V จะยิงเป็นยังไงคลิปมันอาจจะสั้นนิดนึงนะ gameplay ท้ายคลิปอะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> ก็จะยิงเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญรับชมในคลิปได้เลยครับผมไป let's go แล้วใครเขามา กูได้อะไรหรือปะได้โล่ไอ้เหี้ย
โอ้ผม
เยี่ยมจริง
ไม่ได้ก่อ
นั่นอุ้ยอยู่ใกล้ด้วย
โอเคครับ เพราะ
นี่มีปืน
ไอตัว ตัวคอนแทคมันอยู่ตรง ตรงแถวเนี้ย
ตบปั๊มปะ
ใกล้กูใกล้กูใกล้กู
ใช่ครับ
โอเคมีปืนปืนพกเด้อ มาวะ
โฆษณาพี่ลอง
ก็มาวะ อ่า
อ้าว <chuckles>
ตายง่ายจัง
อันนี้คือเขาตายทั้งตี้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้
ใกล้ตัวเดียวครับตัวตัวเดียวตัวเดียวถ้าเป็นบอลตี้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วใกล้กูใกล้กู สองตัว
เฮ้ย แต่ลองพี่ สองตัวพี่สองตัว ตัวนึง โอ้ ตรงนี้ครับ
ได้ได้ครบไว้หน่อยคิด รีโหลดครับ
อุ้ยตัวนึง
มีตัวนึงตัวนึง
แป๊บนึงแป๊บนึงรีโหลดครับ
นี่กระสุนหมดนี่กระสุน เอ อาร์ เมื่อกี้
อืม กูว่าหมดเหมือนกันเหลืออยู่สองนัด ต่อสาม ต้องโฮอยู่หน้าเรา ไป
<chuckles>
ต้องโฮต้องโฮ
ไปลุย แก้เสร็จละ แก้ไวจัด
ไวจังวะ
ระวังเด้อ เห็น ยู เอ วี เด้อ
พี่ตาย
ตัวเดียวเหรอ
โอ้
กูขึ้นไงเนี่ยฮัลโหล
ไม่มีเกาะ หาเกาะไม่เจอ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คนเหรอ
ไอ้เหี้ยมันก็มีตั้งหลายที่ทำไมไม่เอากูติ๊กตัวเดียวนะ
เออ ไม่ยิงกันเองวะ
เอ้าผมหลุด
อ้าว
มันหลุด
หลุดน้องหลุด รอก่อนนะ เดี๋ยวขยับไปหา
แต่อันนี้ไม่ได้หลุดเพราะเน็ตนะครับ
หลังคา ดาวตัวหนึ่ง
บนตึก
ขึ้นไปยังไงวะบ้านเนี่ย ไม่เจอแล้ว
ไอ้ตัวนึง
คนโดดลง
แตก กูแหลกจังวะ
หลังปั๊มตัวหนึ่ง ตรงปั๊มเลย อืม มุมยิงไม่ได้ มันจะมาชิดบ้านเราละ
ได้ตัวนึง วิ่งไป
มีคนปะ
ไม่มีไม่มีเจอกับดัก
นู่นไง ก่อแตก เข้าตองโฮไปแล้วชุบชุบกันละพวกนั้น สองตัวบ้านตองโฮอุ้ย สัตว์เต็มหัวเลย ข้างในนะเล็งเรา
คนละตี้กันนะ
อืม ไปไหมไปบอตี้ไหมล่ะ
เอาดีกว่า
ฝั่งนี้ไม่น่ามีแล้วฝั่งนู้นหมดอ่ะ วิเฮียหลังเราตะ
บอทบอท บอทบอท
อาร์ พี เค ไม่ใช่ ยิงบัตร โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมีคนเล็งมา หายเลยทำงาน
นี่นี่ก่อนนี่ก่อน
อาร์ บี เค นะพวกนั้นอะ
โอเค ตองโฮมีตองโฮมี
มีมี วงเราปะวงเราดิ
นะ
อืม
ลืมเลย
บ้านนี้ก็มี มันโดดลงหน้าเราตะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้เปรียบอยู่
อืมเรารับเลยบ้านเรา ทางเราออกมาลืมแน่ นู่น โดดลงละ มาทางเรา ตะตรงนี้ มาละ ตัดเลยมาร์คบัง นี่ วิ่งละ วิ่งมาบ้านเนี่ย
อันนี้ละ
โอเค ขอบขอบกำแพงเนี่ย
ตัว รอตัวนึง ตัวหนึ่งก่อน เดี๋ยวกูดูข้างหลังให้แป๊บนึง
อืมนั่นแหละโดดอยู่ ปาเบิดมา เจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่
ได้
สวย
<laughs> วงบีบมันพอดี
ของเกาะ
ดูดูข้างหลังก่อน มาแล้วข้าง ข้างล่างข้างล่างเรา
อือฮึ
ได้ยินเสียงอยู่ข้างล่างเรา
สองวิมาขยับมา
วางในตึกเรา
เฮ้ย บ้านกูหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่บ้านเรา ติดเราอ่ะ เนี่ย
นี่นี่ หมดหมด มีอีกเหรอ สวย
ตึกนี้ไหม
อืมไปเลย
นอนนอน สี่ที่เจ็ดคน ไอ้เย็ดยิงทะลุ อยู่ฝั่งตรงข้ามเรา
ไม่รู้ดีจังวะ คนเล็งมา
จังหวะ
เฮีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มีหน้ากากโอ้ย นู่น
สองสองหนึ่งสองหนึ่ง
มันปีนขึ้นดาดฟ้าเห็นมันเห็นตัวมันละ
โอเคสองสองหนึ่งสองหนึ่ง
สวย
ยิงให้หน่อยเลย แตกแล้วแตกแล้ว
ดาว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 
ขึ้นไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยมันเหลือตัวเดียว มันเหลือตัวเดียวไปเลย
ลุกลุกเถอะลุกเถอะลุกมาลุกมา เดี๋ยวมันก็ลงมา สวย
ไอ้เหี้ยสัก
<laughs>
สักทีเหรอ เออ
โอ้ย
โอเควันนี้กูพอแค่นี้ก่อน
<laughs>
<laughs> ชนะแล้วไอ้เหี้ย
นอนหลับฝันดีแล้วอันนี้
เออเจอกันเจอกันครับ
เออเจอกันเจอกันกูว่าจะ ไปกินข้าวพอดีแหละ
โอเคโอเค
เออพรุ่งนี้เล่นเล่นมาเล่นใหม่ก็ทักแล้วกัน
โอเคโอเค
โอเค